แข่งฟุตบอลใหม่สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็วเร็วเร็ว โอ้โห น่ะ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  แต่เช้าอ่ะเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านฮะเช้าวันนี้ เอกกี้ ซี ยู เฮ้ยอะไรแป๊บๆผ่าน
ถ่ายเล่นด้วย
<laughs> ลูกบอลทำไมมีสองลูกเอ้ยทำไมลูกบอลมีสองลูก
โอ้โหเพื่อนมาเยอะเลยทีนี้ลูก
เอาเอานั่นน่ะเล่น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 กับเพื่อนเพื่อนเลยนี่เพื่อนเพื่อนมาเต็มเลยนี่ เลี้ยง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 บอลเล่นเลย เล่นเลี้ยงบอล
เดินเถอะ
<coughs> เช้าเช้าขออึ๊บเปลี่ยนกางเกงก่อนนะฮะทุกท่าน เปลี่ยนกางเกงพร้อมไปลุยงาน อึ๊บ <coughs> ฮะ โอเค สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะฮะทุกท่าน วันนี้ สรุปงาน เมื่อวานให้กับ <coughs> คุณปุ้ยฟังเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี ด้วย คือตอนนี้งานอะ คาดว่าวันนี้นะอันนี้อันนี้ความคิด ข่อยคนเดียวเลย
อืม
วันนี้น่าจะน่าจะเสร็จ อ่า การฉาบน่าจะเสร็จเพราะว่าเหลืออยู่ หนึ่ง หนึ่งแผงสองแผง สองแผงสามแผงสามแผงใหญ่หน่อยสามแผง แล้วก็สามแผงใหญ่สองแผงที่เป็นฝั่งหน้าประตูจะมีช่องเว้าอยู่ประตูอยู่ก็ไม่ใหญ่เท่ากับเหลือห้า เมื่อวาน ไปขนาดเจอฝนเรายังได้ หกแผงเต็มๆเลยเมื่อวาน อืมวันนี้ โดยสมบูรณ์แบบในตัวบ้านในห้องเนี่ย น่าจะเสร็จสิ้นสวยงาม
อืม
สวยงามเลย
อะลูกอะ
โอวัลตินเหรอ
ไม่ หนูเอาเสื้อเชิ้ตนะเมื่อกี้นั่นก็เลยเนี่ย
นั่นแหละ น่าจะเสร็จ เหลือเสร็จปุ๊บถ้าเร็วน่าอาจจะได้ติดตั้งประตูเพิ่ม
อืม
ส่วนไอตัวกันห้องยังรอไม้ฝาเอ้ยรอแผ่นเรียบอยู่ สรุปงานคร่าวๆวันนี้ก็งานคืบหน้าไปได้ค่อนข้างเยอะ ทุกคนก็ช่วยงานกันเต็มที่เลยเนาะแบ่งแบ่งสรรปันส่วนหน้าที่ตาม ความถนัดตามความเหมาะสมนะครับของหลายๆคนเนาะนะครับเวลาเราถ่ายคลิปเราอุ้ยชนกล้อง เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเล่นกันของนี
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
้ ดูทุกคน
มันเห็นไหมนะมันเนี่ย มามามาคุยต่อนี่อย่าเพิ่งดูหมา
<laughs> มันเล่นกัน
ลืมเลย ตั้งก่อนตั้ง ลืมเลย
คือว่า การท่าเสร็จเร็ว ติดตั้งประตูแล้วยังไงต่อ
อืมลืมเลยเดี๋ยวนะ ลืมเลยว่าจะคุยอะไรต่อกิน นั่นแหละประมาณนั้นฮะทุกท่าน ก็เดี๋ยวจะ สำเร็จเสร็จสิ้นละใกล้ละใกล้ละเด็กๆใกล้เด็กๆจะใกล้จะได้เข้าไปอยู่แล้วแหละนะฮะ คือถ้า ปลายฝน แต่อยู่ก็ยังดีแล้วก็ช่วงหน้าหนาว น่าจะอบอุ่น น่าจะอุ่นได้เลยแหละเพราะว่ามีห้องมีหับมีอะไรเนาะ
อืม
นอนในห้องก็ น่าจะดีกว่าโล่งนอนแบบโล่งๆนั่นนะเรานึกถึงตอนหน้าหนาวดิสภาพแบบ
นั่นสิ
นอนแล้วกางผ้าใบอ่ะ หน้าหนาวปีนี้ยืนยันการันตีน้องๆได้นอนแบบ อุ่นๆแน่นอนอบอุ่นแน่นอนนะทุกท่านนะ อ่าในฐานะที่พวกเรานะครับผมแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเนาะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็เอฟ
ด้วย
ซี ทุกท่านนะฮะที่ ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมของเรานะครับนะ สำคัญเลยก็คือผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านถ้าไม่มีนะครับ เราท่านที่เมตตานะครับกับน้องๆ กับสังคมบ้านเราเนี่ย นะฮะ เรื่องดีๆแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ลำบากนะครับผม ครั้นเราจะรอหน่วยงาน อย่างเดียวเนี่ย นะครับมันอาจจะ ติดขัดหลายอย่างเนาะนะครับใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยใครทำอะไรได้ก็ทำนะครับ ไม่ต้องรอกันเนาะนะครับถ้าคันจะรอเกี่ยงแต่คนโน้นเกี่ยงแต่คนนี้แล้วเดี๋ยว จะกลายเป็นว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครทำนะฮะ ส่วนทำแล้ว ใครจะเป็นยังไงจะเอาบอกว่าเป็นผลงานของใครคนคนใดคนหนึ่งอันนั้นเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับส่วนพวกเราก็ มีความสุขแล้วที่ได้ทำนะครับทุกท่านมีความสุขมากๆเลยที่ได้ทำ แล้วก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งครับผมที่เมตตาน้องๆเมตตาเด็กๆนะฮะนะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้ก็คือ จะมาแจ้งข่าวประมาณนี้แหละว่าฉาบเสร็จแล้วละอาจจะสรุปเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ สะดุด พูด คิดที่คิดว่าจะคุยสะดุดนะฮะสะดุด ก็ประมาณนี้แหละทักทายทุกท่านยามเช้า ก่อนออกไปลุยงานทุกเช้าเราต้องนะคุยกันสักคลิปหนึ่งนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบว่าวันนี้จะทำอะไรจะไปไหนนะครับเมื่อวานทำอะไรได้แค่ไหนเนาะนะครับเพื่อเป็นการ นะครับตอกย้ำแล้วก็ ให้ทุกท่านได้รับทราบว่าออกประมาณนี้นะวันนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับทุกช่องเลยนะครับทั้งที่อยู่ในเฟรมและไม่อยู่ในเฟรมรวมถึงน้องๆที่นะครับน้องกัปตันน้องไอที่นะครับเดินทางไปทำธุระส่วนตัวนะครับน้องๆก็ถือเป็นส่วนหนึ่งนะครับนะตอนที่อยู่ก็ถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกันทั้งนั้นนะครับผมนะไม่ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งขาดคนใดคนหนึ่งงานก็จะ ติดขัดนะนะครับผมรวมทั้งน้องๆแม่บงแม่บ้านนะฮะอาหารการกินก็น้องๆดูแลนะครับคือทุกคนมีส่วนด้วยกันทั้งนั้นนะครับนะ แม้จะอยู่ในเฟรมหรือไม่อยู่ในเฟรมก็เป็นเรื่องปกติที่เวลาเราถ่ายคลิปนะครับเราก็จะตั้งกล้องในส่วนที่เราทำงานอาจจะไม่เห็นคนอื่นนะครับเพราะว่าสำคัญเลยทีมผมเนี่ยตอนนี้ทีมพวกเราเนี่ยเนาะนะครับ คุยกันทำงานคือ ใครทำอะไรได้ทำนะครับใคร เราไม่ได้แตกไม่ได้แยกนะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำให้งานมัน ดูมีหลากหลายมิติ แล้วงานมันเดินได้ เร็วกว่าเดิมหน่อยเพราะว่า ก่อนหน้าที่เราทำงานเวลาเราทำอะไรปุ๊บ เราจะมาทำเรื่องเดียวกัน สี่ห้า คน ซึ่งบางครั้ง มันก็ทำได้แค่คนสองคนในจุดทำงานตรงนั้นอาจจะแค่บางคนก็ต้องยืนมองหยิบจับช่วยเล็กน้อย ซึ่งมันก็ผมพวกเราก็คุยกันแล้วว่า มันเหมือนเป็นการ งานมันไม่เดินไงก็เลยปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานนะครับด้วยด้วยความที่ว่า ใครทำอะไรตรงไหนถนัด ก็ไปจับประจำตรงนั้นซะนะครับก็เลย เวลาถ่ายคลิปถ่ายอะไรออกมาดูเหมือนไม่มีคนทำงานดูเหมือนสมมติว่าผมถ่ายคนเดียวก็จะเห็นว่าผมทำอยู่คนเดียวแต่จริงๆแล้ว เพื่อนก็อาจจะไปทำในหน้าที่อื่นนะครับในหน้าที่ตรงนั้นก็ ประมาณนี้เนาะนะครับผมก็ทุกคนช่วยเหลือกันเต็มที่นะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ